น้ำเปล่านะครับ250 กรัมลงไปครับ ตามด้วยน้ำมันหอยครับ250 กรัมท่านผู้ชม ชูรสครับลงไปเลยครับ30 กรัม ผงปรุงรสครับ30 กรัมครับลงไปครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ70 กรัมซอสปรุงรสนะครับ70 กรัมครับลงไปครับ ซีอิ๊วดำหวานครับ70 กรัมท่านผู้ชม สุดท้ายเลยก็จะเป็นน้ำตาลทรายนี่นะครับลงไปครับ120 กรัมท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็มาเคี่ยวซอสเลยครับซอสเราจะไม่ลงแป้งนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปผัดซ้ำอีกทีนึงก็จะมีความเหนียวขึ้นมานะครับ เดี๋ยวขอเคี่ยวให้ได้ก่อนนะครับประมาณ 10-15 นาทีท่านผู้ชม ใช้ไฟเบาถึงไฟกลางนะครับอย่าใช้ไฟแรงนะครับเวลาที่เราจะไปผัดเราก็ เป็นผัดกระเทียมแล้วก็ใส่เป็น พริกไทยลงไปนะครับพริกไทยป่นหรือจะเป็นผัดพริกดำก็ใส่พริกดำลงไปท่านผู้ชม ผัดน้ำมันงาก็เติมน้ำมันงาอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชม สำหรับซอสตัวนี้นะครับซอสเราก็เคี่ยวมาประมาณ10 นาทีนี่นะครับก็ได้แล้วนะครับ ดูนิดนึงครับ ซอสเราก็จะ มีความเหนียวขึ้นมานะครับหลังจากเคี่ยวมา10 นาทีนี่นะครับหน้าตา ชัดๆนะครับของน้ำซอสของเรานี่นะครับซอสผัดอเนกประสงค์